เนี่ยกฎเกณฑ์กูเป็นแบบนี้ กูอายุน้อยกว่ามึงอีกกูบอกไว้เลยประเทศพ่อมึงราชการไหนสัตว์ เมาแล้วหลุดเหรอ
ผมทำความเคารพครับ
เมาแล้วหลุดเหรอแม่งนะแม่เย็ดเนี่ย ฮะ มึงเล่นกับพลอากาศโทอยู่ไม่รู้ป่ะนามสกุลจั่นตองไหมครับท่าอากาศเนี่ยเย็ดแม่อยู่บ้านเสรีบ้านหลังที่ใหญ่ๆอ่ะ เข้ามาในซอยบ้านหลังใหญ่สุดขวามือไอ้สัตว์ มึงรู้ว่ามึงเล่นกับใครอยู่ ยังไงเขาไม่ให้กูตามล่าหรอกตามมึงเจอเนี่ย กูไม่เอาปืนมาก็มีแล้ว
อย่ากินนะอย่าขับรถ ขับรถดูหน้าดูหลังด้วยไม่ได้ตัด
หนูเป็นคนบังคับเขามาเองเหรอคะพี่บังคับเขาเขาจะไม่ออกแต่เขาบังคับมาเอง
ไอ้ไอ้รีบไอ้รีบรีบตังไว้หมดไปรีบตังไว้หมดเลย
เอาไงหรือเจ้าอย่างนั้น
หรือหรือยัดหรือยัดให้กูสอยอ่ะกูได้สอยอย่างนี้เลย
เอาไงหรือจะจ่ายขอไป
รีบสวยไปไอ้ เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูบอกว่ากูกระทืบมึงแล้วสัตว์เย็ดแม่ค่ะรถเหี้ยมันนี้ ไอ้รีบสวยไหม
สวยนี่คืออะไรคะไม่เข้าใจ
ก็คือยัดยัดตังไงให้ตังค่าน้ำมันน้องผมไปไงคือน้องผมต้องมาวุ่นวายไง
อ๋อ อ๋อ
มีตังค์เท่าไหร่ในตัว ประมาณสามร้อย เอาเอามาแค่สองร้อยก็พอ
ไม่มึงเอาหมดอย่าโกหกมึงอย่าโกหก
อ๋อขอให้สองร้อยก็พอจ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือผมไม่ผมต้องสุดๆจริงเรื่องนี้ผมขอเรื่องนายผม
เอาตรงๆมีเท่าไหร่
พี่พี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนู
ไม่ไม่ไม่เขาไม่เกี่ยว
ไม่ไม่พี่ไม่เกี่ยว
ไม่พี่จะเอาเท่าไหร่หนูเป็นคนผิดที่หนูบังคับให้เขาออกมา
ไม่เดี๋ยวผมผมว่าเที่ยวพี่ผมพาทหารมาเที่ยวสิบกว่าคนเนี่ย
มีเท่าไหร่ที่ตัว
ใช่
ได้
นี่คือพี่พี่ฟังเลยพี่ไม่ความผิดพี่หรอกความผิดของเขาแหละ
เท่าไหร่ เออเอามาแค่สองร้อยพอ
เอ้ยพี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนูมาก่อนเดี๋ยวหนูเคลียร์กับเขาที่หลังพี่จะเอาเท่าไหร่
คือผมผมเสียเวลาตามเดี๋ยวผมบอก แล้วผมแล้วผมกลับไปบอกนายผมไง
ใช่พี่จะเอาเท่าไหร่ ไม่พี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนูเดี๋ยวหนูไปเคลียร์กับเขาเพราะหนูโอนตังผ่านกันอยู่
เอาเร็ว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 
อ๋อโอนตังมา
เออ
ไม่ไม่อยากมีเท่าไหร่ทั้งหมดอะพูดมาตรงๆเลย
เขาจะกี่บาทเลย
อย่าโกหก อย่าลิ้นรัว
พี่จะเอากี่บาท พี่
ถ้ากูเจอมากกว่านั้นกูเล่นมึงยับเลยนะมึงเจ็บตัวอีกทีนะ
เอากี่บาท พี่เอากี่บาท พี่เอาตรงๆเลยว่าจะเอากี่บาทหนูจะได้หาเขา ห้าร้อยค่ะสองร้อยบาทคนละร้อย
ถ้าเสียเวลา
คนละร้อยอ่ะเออ
เนี่ยมันมีสามร้อยเดี๋ยวเขาช่วยมึงอ่ะ
เออช่วย
เอาสามร้อยมา
ผมจะไปนู่นไปคุยที่บ้านเปล่า
เร็วเร็วดิเหี้ยเอ้ยหูลีลาว่ะ
เอาสามร้อยมา
จะไปคุยกับเขาที่บ้านไหม
เดี๋ยวช่วยออก
มาดื่มที่นี่
อ่าเออเพิ่งมาดื่มแต่เอาปาดรถหน้าหน้ารถนายกู
มาจากรามาครับพี่
กูไม่สนใจมาไหนต่อยโคตรพ่อเป็นใครด้วย
ไม่ใช่คือว่า ที่ผมพูดนี่คือผม
นายนายนายผมให้กูมาดื่ม
มานั่งที่นี่ผมมา
มึงเล่นมึงเล่นผิดคนละมึงเล่นรถมึงเล่นรถมึงเล่นรถนายกูอะ มามานั่งคุย เข้าร้านเลยสอน
ไม่เอาอ่ะสงสารพี่เขา ไม่พี่ให้เขา
นั่ง นั่งนั่งคุยในรถมึงไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่งข้างหลังกูนั่งข้างหลังไป ไปนั่ง
พี่ คุยกันดีๆได้ไหมเขาเป็นลูกค้าหนูเขามาหาหนูว่าแล้ว
หนู
อย่าทำอะไรเขาเลยนะเขาแค่